เอนโซมาเลสกามาเลสกาเอนโซมาเลสกา ลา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 เอนโซมาเลสกามาเลสกาเอนโซมาเลสกา ลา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 เอนโซมาเลสกามาเลสกาเอนโซมาเลสกาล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 าเอนโซมาเลสกา Welcome to Leicester City เชียวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เปิดตัวเรียบร้อยสำหรับเอนโซมาเลสกานะครับ โค้ชชาวอิตาลีนะครับ ผู้ช่วยเป๊ปกวาร์ดิ ก็เรียกได้ว่ากุนซือวัย สี่สิบสาม ปีนะครับ เซ็นสัญญา สาม ปีนะกับเลสเตอร์ซิตี้จนถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับ อดีตผู้ช่วยเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ ในการพาทีมคว้า สาม แชมป์ทริปเปิลแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แน่นอนว่าการรับงานครั้งนี้ครับ มาเลสกาก็บอกว่าเลสเตอร์เป็นทีมใหญ่นะครับ เป็นสโมสรที่ดี และประโยคแรกที่มาเลสกาเข้ามาครับ เจ้าตัวได้พูดว่า เราจะพยายามเล่นฟุตบอลของเรา และพยายามจะเล่นในทิศทางที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ และผมจะค่อยๆนำปรัชญาของผมมาใช้ ค่อยคือค่อยๆนำมาไม่ไม่ได้แบบว่าจะมาเปลี่ยนซะทีเดียว ช่วงแรกเข้ามาก็เล่นฟุตบอลของเราก่อนนะ ให้ดีที่สุด แล้วก็ค่อยมาปรับเปลี่ยนนะครับ เป็น ปรัชญาเป็นทีมของผมอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งทางสโมสรเลสเตอร์เนี่ยก็ขอขอบคุณนะครับดีนสมิธแล้วก็เครกเชคสเปียร์จอห์นเทอร์รี่ครับที่เข้ามารับงานช่วงเวลาสั้นๆ ท้ายฤดูกาลที่แล้วนะครับ แม้ว่าสุดท้ายแล้วทีมเราจะตกชั้นนะครับ แต่ทางสโมสรก็ขอขอบคุณทั้ง สาม คนนะครับที่เข้ามา รับเผือกลวกนะครับ ไม่ได้เผือกร้อนเลยอะเผือกเผือกลวกเลยนะครับสำหรับ การพาทีมที่จะรอดตกชั้น ซึ่งมีโอกาสตกสูงมากๆ แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จนะครับ ซึ่งคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาเองนะครับ ก็ได้พูดถึงมาเลสกาครับ คุณต๊อบได้พูดถึงเอนโซว่าผมได้สัมภาษณ์เขาและผมได้เห็นถึงนะครับ ความเป็นตัวตนปรัชญาในการทำทีมของเขาเอนโซนะครับ และผมว่าผมหวังว่าเราจะได้มาสร้างประวัติศาสตร์ที่เลสเตอร์ซิตี้ฟุตบอลคลับด้วยกัน นี่คือคำพูดของคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาบางส่วนถึงเอนโซมาเลสกากับการแต่งตั้งเป็นกุนซือคนใหม่นะครับของจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ครับ ซึ่งแฟนเลสเตอร์ซิตี้หลายๆคนเนี่ย reaction ดีมากๆนะครับหลายๆคนก็ชอบมาเลสกานะครับอาจจะมีบางส่วนที่อาจจะไม่รู้จักหรืออาจจะแบบ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนอะคือมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดอะไรเงี้ยนะครับแต่ หลายๆแต่หลายๆคนนะครับแฟนหลายๆคนเนี่ยก็ อยากจะลองนะครับสำหรับเอนโซมาเลสกาได้ ลองอะไรใหม่ๆถ้ามาเลสกาเข้ามาแล้วได้มีเวลาทำทีมนะ นะครับเชื่อเลยว่าเอนโซมาเลสกาจะสามารถทำให้เลสเตอร์ซิตี้บินสูงได้อย่างน้อยลุ้นเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกก่อนนะครับแล้วพออยู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ค่อยๆสร้างทีมไปเรื่อยๆค่อยๆสร้างค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆ นะครับซึ่ง ทางด้านของค่าเหนื่อยอะไรเนี่ยเขายังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับ มีแค่เปิดเผยว่าเซ็นสัญญา สาม ปีจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ครับสำหรับเอนโซ มาเรสกาก็คือ ให้สัญญาระยะยาวเลยให้แบบทำงานเต็มที่เลยครับสำหรับเอนโซ มาเรสกายินดีต้อนรับสู่เลสเตอร์ซิตี้ครับ